สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนๆ เก็บภาพ ถ่ายบนเครื่องบินค่ะช่วงเดือนเมษา ให้หิวใจให้เย็นใจค่ะ ก้อนเมฆจับตัวกัน ในช่วงของปลายเมษายนที่ผ่านมาค่ะ เก็บภาพบรรยากาศถ่ายมุมสูงค่ะ จาก ก็เห็นตึก ระรานตะการตาเต็มไปหมดเลยนะคะ ภาพสวยๆ ผ่อนคลายความร้อนค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทำงานอย่างมีความสุขค่ะ
And return your seat back and footrest upright. May we remind you that the use of electronic devices is strictly prohibited during this period. Thank you.
ต้องปักเกาะตั้งตรงนะคะ ส่วนด้านในรบกวนปักเกาะตั้งตรงนะคะ